สวัสดีพี่น้อง โอ้ยน้ำเดือดพล่านเลย เดี๋ยววันนี้จะไทยจะทำน้ำ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะนี่เครื่อง ยาจีนเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยว ลองเอาอยู่พอ นี่โคนปีกไก่พี่น้อง โคนปีกไก่ทั้งสองอย่างเลยเนี่ย นี่จะใช้ล้างทำความสะอาดล้างน้ำเกลือทำความสะอาดแล้วก็ ต้มน้ำให้เดือดแล้วไปลวกห้าทีพี่น้องแล้วมาพักไว้เนี่ย เลือกเอา ไปลวกเอาเลือดเอาสิ่งสกปรกมันออกอ่ะครับ แล้วนี่เดี๋ยวมาใส่หม้อตุ๋นกัน ตุ๋นพอเปื่อยแล้วก็เดี๋ยวแยกหม้อพี่น้อง แยกหม้อแล้วมาปรุงหมูตุ๋น ให้หอมเลยพี่น้องแล้วนี่ก็ทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว มา อันนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะแต่ใช้ใส่เกลือ แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยไว้ เนี่ย น้ำซุปเนี่ย เนี่ยจะใช้ ล้างน้ำความสะอาดแล้วต้มน้ำให้เดือดเลยลวกไว้ห้านาที แล้วเนี่ยมาล้างน้ำความสะอาดใส่ไปเลยพี่น้องกินไก่ตุ๋นกันไหมก๋วยเตี๋ยว ลูกหลานก็จะกินไง จัดไปจุกๆพี่น้อง โคนปีก สองอย่างเลย โคนปีกและกลางปีก เนี่ยตุ๋นพอเปื่อยเปื่อยแล้วเดี๋ยวจะไทยจะมาใส่หม้อเนี้ยพี่น้องแล้วก็แยกแล้วก็ปรุงอันนี้ให้เข้มข้นเลย เนี่ยแล้วก็นี่ก็ทำเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ไปเดี๋ยวให้ไก่เปื่อยหน่อยพี่น้อง โอ้ยเดือดพล่านเลยพี่น้องเบาไฟเบาไฟเบาไฟ โอ้โห เป็นก๋วยเตี๋ยวกันมานี้พี่น้องนี่ เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวเครื่องยาจีนพี่น้องใส่ไปเลยเนี่ย มีหญ้าหอมมีโป๊ยกั๊กมี หลายๆอย่างเนี่ยเครื่องต้มยาจีนนั่นแหละพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเนี่ย เนี่ยเป็นซองๆเนี่ยพี่น้อง ใส่เลย แค่โรยนี่ก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงเลยนี่น้ำมันหอย อันนี้เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวพี่น้องอย่าไปเพิ่งอย่าไปทำอะไรมันเข้มข้นนะพี่น้อง มันเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราจะแยกหม้อเอา ไก่ไปตุ๋นอีกหม้อหนึ่งให้เข้มข้นแล้วไอ้นี้ทำน้ำก๋วยเตี๋ยว เนี่ย ทำเป็นน้ำซุป ใส่ ใช้ใส่ ซอสปรุงรสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนี่พี่น้องนี่รสดี ผงชูรส ใช้ใส่น้ำตาลปึกนะพี่น้องเพราะจะใช้มีน้ำตาลเยอะ ต้องใช้น้ำตาลกรวด ใครไม่เคยใช้น้ำตาลกรวดนะใช้ทำก๋วยเตี๋ยวนะเราจะใช้ใช้น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลทรายน้ำตาล ปี๊บน้ำตาลมะพร้าวอะไรเนี่ย ง่ายๆดี หอมดีด้วยไปเจ๊ตุ๋นให้ไก่เปื่อยก่อนนะเดี๋ยวไม่แยกไก่เปื่อย ตุ๋นอีกหม้อหนึ่ง โอ้ข้างนอกสว่างโล่งพี่น้องตอนนี้ห้าโมงเองแดดส่งเปียก โอ้โหพี่น้องไง หอมมาก ให้ดูดิ เริ่มเปื่อยแล้วเดี๋ยวจะใช้จะแยกหม้อนะเอา เอาไก่ออก ไก่ออกมาใส่หม้ออีกหม้อหนึ่งแล้วก็ไปตุ๋นอีกหม้อหนึ่งให้เข้มข้นเลย ให้ไปเปื่อยไปน้องว่าหม้อนี้ทำเป็นน้ำซุป น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้โหดู อ่ะ เดี๋ยวจะใช้จะแยกหม้อ หอมมากพี่น้อง นี่ท่านผู้ชมตาชัยแยกหม้อเอาไก่มาตุ๋น ไว้อีกหม้อพี่น้องอันนู้นทำเป็นน้ำซุปไปนี่ตาชัยเพิ่มรสชาติให้จัดจ้านเลยพี่น้องใส่เกลือใส่น้ำตาล รส น้ำมันหอยให้เข้มข้นเลยพี่น้องเนี่ยไก่ตุ๋นอันนี้หม้อเล็กเนี่ยที่ แยกออกมาตุ๋นใหม่เนี่ย อันนู้นหม้อใหญ่ที่ต้มทีแรกก็ทำเป็นน้ำซุปพี่น้องแล้วแยกไก่มาตุ๋นให้เข้มข้นเลยเนี่ยใส่ รสดีใส่น้ำมันหอยใส่ น้ำตาล ให้เข้มข้นเลยพี่น้องเดี๋ยวตัก ลวกเส้นเสร็จ ตักนี่ไอ้ปีกไก่นี่ใส่แล้วน้ำซุปใส่ราดกระเทียมเจียวโรยใช้ได้เลยพี่น้องเลย บอกเลยหอมกรุ่นเลยพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวจะใช้ตุ๋นให้เปื่อยๆพี่น้อง มาพี่น้องโอ้นี่เสร็จเรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นตาชัยมีหนวดนี่ตาชัยใส่ลูกชิ้นด้วยนะพี่น้อง ตาชัยมีลูกชิ้นเนื้ออยู่ในตู้เย็นเอามาใส่ด้วยนี่ไก่ที่ตาชัยตุ๋นไว้ปีกไก่นะ นี่เปื่อยเลยพี่น้อง แล้วนี้รสต้องจัดหน่อยนะพี่น้องใส่น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรสให้เข้มข้นเลยพี่น้องเลยเนี่ย ที่ตาชัยบอกอ่ะเนี่ยโอ้โหเปื่อยแล้วตาชัยมีเลือดมีตับอยู่ในนี้ด้วยเนี่ย ทั้งเลือดทั้งตับเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาทำกันเลยวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกันพี่น้องแต่ไม่มีตีนนะพี่น้อง นี่เครื่องปรุงตาชัยก็มีนี่ตั้งโอ หอม กระเทียมเจียวน้ำส้มพริกป่น นี่ถั่วคั่ว มานี่ถั่วงอกกับ คะน้า นี่พี่น้องวันนี้ตาชัยกินเส้นหมี่นะ เส้นหมี่เอาลวกมาเอาออกมาแน่ๆยีๆให้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเราไปล้างน้ำพี่น้อง เดี๋ยวมาลวกกัน ไปลวกเส้นหมี่เลยพี่น้องนี่จะใช้กินเส้นหมี่ ล้างน้ำแล้วล้างเอาแป้งออกพี่น้องนี่ อย่าไปใส่ทั้งก้อนพี่น้องใส่ทั้งก้อนข้างในมันไม่สุกเนี่ย เอามาขี้ขี้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยพี่น้องเราไปล้างน้ำล้างน้ำเสร็จแล้วมารีบมาลวกเลย ไปปล่อยไว้นานเส้นจะขาด เนี่ย กินบะหมี่ ไก่ตุ๋นกันพี่น้อง นี่เลย นี่ ลูกชิ้นพี่น้อง กี่ลูกก็ว่าไป นี่ ตับเลือดปีกไก่ใส่ไป เอากี่อันก็ใส่ไปพี่น้องนี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นตาชัยมีหนวดนี่ กินเองใส่ไปเยอะ นี่น้ำราดไปพี่น้อง โอ้โหใช่ไหม น่ากินนะเดี๋ยวมาปรุงรสกันพี่น้อง นี่ตั้งโอพี่น้อง นี่ตั้งชาย โรยไป นี่น้ำส้ม ใช้ทำไหม กระเทียมเจียว ใส่ไป กับข้าวง่ายๆแต่ใช้มีหนวดพี่น้องเลย พริกป่นโอ้โหแค่นี้ก็อร่อยหรอกพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยก๋วยเตี๋